neom โครงการเมืองอัจฉริยะแห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย เปิดตัวโครงการสถาปัตยกรรมแห่งใหม่ อเควลัม ชุมชนดิจิทัลโลกอนาคต ซึ่งได้ชื่อเรียกจากทีมออกแบบว่าเป็นเสมือนตึกสูงระฟ้ากลับหัว ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในเทือกเขาสูง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร มาพร้อมท่าเรือลอยน้ำทรงจัตุรัสตั้งอยู่บริเวณอ่าวอากาบา ในประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ชุมชนแห่งนี้ออกแบบโดยบริษัทสถาปัตยกรรมสตูดิโอลาวาและเนมอาร์คิเทคเจอร์ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยประกอบไปด้วยโรงแรมและอาคารที่พักอาศัย ร้านค้าปลีก โรงภาพยนตร์ พิพิธภัณฑ์ และอาคารศูนย์กลางแห่งนวัตกรรม โดยจะมีท่าจอดเรือลอยน้ำที่จะตั้งอยู่ในทะเลติดกับทิวเขา และจะเป็นจุดแรกที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปได้ โดยในการเดินทางเข้าสู่อาคารของ อเควลัม ผู้เข้าชมจะต้องนั่งเรือที่ออกแบบเป็นพิเศษ ซึ่งจะลอดผ่านช่องเขาเข้าสู่อาคารทรงจัตุรัสภายใน ซึ่งตัวอาคารออกแบบให้เพดานมีช่องเปิดกว้างรับแสงธรรมชาติ ในขณะที่ภายในจะออกแบบเป็นอาคารแนวดิ่งลึกลงไปร้อยเมตร โดยมีช่องว่างตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลาง ล้อมรอบด้วยระเบียงและทางเดินรูปทรงเรขาคณิต โดยการออกแบบภายในอาคารนี้ ทีมสถาปนิกระบุว่ามันเหมือนกับการออกแบบตึกระฟ้ากลับหัว โดยด้านหน้าของอาคารจะหันเข้าด้านในแทนที่จะหันออกด้านนอก และสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อยู่ข้างในจะออกแบบกลับหัวกลับหาง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของงานสถาปัตยกรรมสุดล้ำแห่งนี้นั่นเองค่ะ ในขณะที่พื้นที่ด้านบนส่วนที่เป็นหลังคาจะใช้เป็นพื้นที่ทางเดินและสวนลอยฟ้า ซึ่งพาดผ่านช่องว่างตรงกลาง สามารถชมวิวของอาคารด้านล่างได้นอกจากนี้ภายในอาคารยังจะมีพื้นที่ที่ชื่อว่า The Generator สำหรับใช้เป็นห้องปฏิบัติการวิจัย รองรับการทำงานต่างๆ และการใช้งานอุปกรณ์โลกเสมือนจริงหรือ Metaverse และนี่ก็คือแนวคิดในการสร้าง อเควลัม หนึ่งในสถาปัตยกรรมของโครงการยักษ์ใหญ่ neom ในการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวและศูนย์กลางนวัตกรรม ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สถาปัตยกรรมล้ำหน้า ซึ่งจะทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตแห่งอนาคตอย่างแท้จริงค่ะ